เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณกู๊ดครับ คุณกู๊ดเล่าว่า เมื่อสมัย 20 กว่าปีที่แล้ว หมู่บ้านของผมเคยขึ้นชื่อว่ามีสถานที่สุดหลอนที่เหล่าวัยรุ่นนิยมมาลองของ ด้วยเพราะบริเวณท้ายหมู่บ้านมีป่าช้าที่เอาไว้ฝังศพผีตายโหง คือผมต้องบอกก่อนว่าที่หมู่บ้านของผมมีความเชื่อที่ว่า ถ้ามีคนในหมู่บ้านตายโหงจะทำพิธีฝังไว้ก่อน1 ปีแล้วถึงขุดศพมาเผา เป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ว่ากันว่าคนที่ตายโหงคือตายผิดธรรมชาติ ดังนั้นผีตายโหงบางตนอาจจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองก่อน ซึ่งตอนแรกผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไรยังไง จนกระทั่งมีเรื่องผีลุงพง ผมถึงได้เข้าใจความเชื่อเรื่องฝังศพผีตายโหงเพื่อรอให้เรียกร้องความเป็นธรรม ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นประถมปลาย ผมกำลังเดินไปโรงเรียนกับเพื่อนตามปกติ พอเดินไปใกล้จะถึงโรงเรียนก็มีชาวบ้านมายืนชุมนุมกันอยู่บริเวณหน้าบ้านของลุงพง แล้วผมก็เห็นว่าร่างของลุงพงนอนอยู่บนแคร่ในสภาพที่มีเลือดไหลเป็นทาง แต่เลือดนั้นเริ่มแห้งแล้ว ที่หัวของลุงพงมีรอยแตกจนเห็นไขสีขาวเหลือง กลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ผมกับเพื่อนๆก็วิ่งเข้าไปถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นด้วยความอยากรู้ ซึ่งก็ได้คำตอบมาว่า ลุงพงแกคงเมาแล้วล้มหัวฟาดพื้นในบ้าน แกน่าจะตะเกียกตะกายออกมาขอความช่วยเหลือแล้วมาตายที่หน้าบ้าน กว่าจะมีคนมาเห็นก็คือช่วงฟ้าสว่างแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามความเชื่อของหมู่บ้าน คือต้องเอาศพของลุงพงไปฝังไว้ที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านก่อน เหตุการณ์เหมือนจะไม่มีอะไร แต่พอผ่านไปได้ครึ่งปี ลุงเชษฐ์ก็เดินไปสารภาพกับผู้ใหญ่บ้านว่าเป็นคนฆ่าลุงพง จากที่ทุกคนคิดว่าเป็นอุบัติเหตุกลายเป็นเรื่องของการฆาตกรรมซะงั้น ที่ลุงเชษฐ์มาสารภาพเพราะลุงพงตามหลอกหลอนแกทุกวัน จากที่หลอกแกคนเดียวก็ไปหลอกถึงคนในครอบครัวของแก จนแกต้องมาสารภาพ วันนั้นแกนั่งดื่มกับลุงพงและเกิดมีปากเสียง แกเลยเอามีดพร้าฟันหัวของลุงพง เหตุการณ์ในครั้งนั้นเลยทำให้ผมเข้าใจว่าทำไมผู้เฒ่าผู้แก่ถึงบอกว่าผีตายโหงจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเอง ที่ท้ายหมู่บ้านนอกจากจะมีป่าช้าฝังผีตายโหงแล้ว ยังมีต้นไทรต้นใหญ่อายุน่าจะเกือบ100 ปีด้วย ตั้งแต่จำความได้ผมก็เห็นต้นไทรต้นนี้แล้ว คนในละแวกบ้านของผมนั้นมีความเชื่อว่าที่ต้นไทรต้นนี้มีนางไม้สิงสถิตอยู่ ชื่อว่าแม่ไทรงาม ตรงนั้นไม่มีการตั้งศาลหรืออะไรนะแต่ว่าก็จะมีคนเอาผ้าสามสีไปผูกไว้ แล้วก็มีของเซ่นไหว้ สมัยก่อนคนก็จะเอาเครื่องเซ่นมาไหว้แล้วก็จะทิ้งไว้เลย พอนานเข้าก็กลายเป็นขยะส่งกลิ่นเหม็น คราวนี้ชาวบ้านเลยตั้งกฎกติการ่วมกันว่า ถ้าไหว้เสร็จแล้วต้องเก็บกลับไปด้วย ที่มาที่ไปของความเชื่อเรื่องของเจ้าแม่ไทรงามผมเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนที่ชาวบ้านอพยพมาอยู่ที่นี่ก็จะมีการแผ้วถางที่ดินเป็นของตัวเองใครขยันหน่อยทำได้เยอะก็จะได้ที่ดินเยอะ ตาถมแกก็มาแผ้วถางที่ดินบริเวณต้นไทรนี่แหละ แกบอกว่าตอนที่มาถางที่ดินก็เห็นต้นไทรต้นนี้แล้ว ตอนนั้นแกไม่ได้คิดเรื่องผีสางนางไม้นะก็เลยใช้ขวานตัดต้นไทร แต่มันเกิดเรื่องแปลกขึ้น พอแกเอาขวานฟันไปที่ต้นไทรฉับเดียวเท่านั้น จู่ๆฟ้าก็มืดลมพัดแรงเหมือนฝนจะตก แกบอกว่าทีแรกยังไม่ได้คิดอะไรหรอก กะว่าจะรีบตัดให้เสร็จแล้วกลับบ้าน พอแกเอาขวานฟันไปครั้งที่สอง ปรากฏว่ามีเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังขึ้น ตาถมบอกว่าแกขนลุกไปทั้งตัว ตรงต้นไทรบริเวณที่ถูกขวานฟันนั้นมีน้ำสีแดงไหลออกมา ลักษณะการไหลเหมือนน้ำยางยังไงอย่างนั้น แกเดินเข้าไปจ้องดูใกล้ๆก็เห็นว่า สีของน้ำที่ไหลออกมานั้นเป็นสีแดงสดอย่างกับเลือด ด้วยความตกใจกลัวแกก็เลยรีบเผ่นหนีกลับบ้าน คืนนั้นหลังจากที่เข้านอนไปได้สักพักตาถมแกก็ลุกขึ้นมาเปิดไฟ ทำให้ยายดีซึ่งเป็นเมียของแกรู้สึกแปลกใจ ตาถมบอกว่า แกรู้สึกเหมือนมีใครมาจ้องแกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว พอปิดไฟนอนมันเลยทำให้แกหวาดระแวงจนต้องกวาดสายตามองไปรอบๆปรากฏว่าแกเห็นดวงตาคู่หนึ่งกำลังมองจ้องมาจากนอกหน้าต่าง แกเห็นชัดเลยว่าเป็นดวงตาของคน แกก็เลยรีบลุกไปเปิดไฟ ตอนนั้นยายดีหาว่าแกเพ้อเจ้อ เพราะบ้านแกสูงตั้ง2 เมตรใครที่ไหนจะมาโผล่ตรงหน้าต่างได้ นั่นยิ่งทำให้ตาถมแกนึกถึงเรื่องที่แกไปตัดต้นไทรเมื่อตอนกลางวัน แต่ว่าแกไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ยายดีฟัง ยายดีเห็นท่าทางตาถมกลัวก็เลยยอมให้เปิดไฟนอน ช่วงกลางดึก ยายดีตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงตาถมนอนละเมอ พอแกหันมาก็เห็นว่าตาถมนอนหลับตาแต่อ้าปากพร้อมส่งเสียง ซึ่งไม่ยอมหยุดสักที ยายดีกลัวว่าตาถมแกจะขาดใจตายก็เลยเขย่าตัวตาถมเพื่อปลุกให้ตื่น แต่เขย่ายังไงเรียกยังไงตาถมก็ไม่ยอมตื่น ยายดีตกใจเห็นท่าไม่ดีก็เลยลุกขึ้นไปหยิบพระพุทธรูปมาตั้งที่หน้าอกของตาถม จู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังขึ้น และมีเงาดำๆลอยออกไปทางหน้าต่าง แล้วตาถมก็สะดุ้งเฮือกลุกขึ้นนั่งพร้อมกับพูดขึ้นว่าเกือบตายเกือบตาย ตาถมบอกกับยายดีว่าพอแกหลับไปแกก็ฝัน ว่ามีผู้หญิงโบราณนุ่งโจงกระเบนห่มสบายสีเหลืองทอง นั่งอยู่บนขอบหน้าต่างและจ้องมาทางแกตาเขม็งท่าทางเหมือนไม่พอใจหรือโกรธอะไรแกสักอย่าง ในฝันแกรู้สึกกลัวมากก็เลยพยายามจะวิ่งหนี แต่เหมือนว่าแกวิ่งยังไงก็ยังอยู่ที่เดิม จนแกรู้สึกทนไม่ได้ที่โดนผู้หญิงคนนั้นแกล้ง แกเลยตะโกนถามไปว่าเป็นใคร ต้องการอะไร ผู้หญิงคนนั้นตอบแกมาว่า กูชื่อไทรทอง กูอยู่ต้นไทร พอได้ยินแบบนั้นตาถมก็รู้สึกใจสั่นขนหัวลุก ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ ผู้หญิงคนนั้นคุยกับแกโดยที่ไม่อ้าปาก แต่มีเสียงพูดดังออกมา ขณะที่แกกำลังกลัวจนทำอะไรไม่ถูกอยู่นั้น ผู้หญิงห่มสบายสีเหลืองทองคนนั้นก็กระโดดจากขอบหน้าต่าง มายืนเหยียบที่หน้าอกของแก น้ำหนักของผู้หญิงคนนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ตาถมหายใจไม่ออก พยายามอ้าปากส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ยายดีรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาช่วยได้ทัน เหตุการณ์น่ากลัวที่เกิดขึ้นทำให้ตาถมต้องเล่าเรื่องเมื่อตอนกลางวันให้ยายดีฟัง พอเช้าขึ้นมา ที่บริเวณหน้าอกของตาถมมีรอยช้ำเป็นรูปฝ่าเท้าขนาดใหญ่จริงๆแสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ใช่แค่ความฝันหรือตาถมคิดไปเองเท่านั้น ยายดีกับตาถมพากันเตรียมกระทงเครื่องเซ่นไหว้ไปไหว้ขอขมาแม่ไทรทองที่ต้นไทร พอชาวบ้านรู้เรื่องเข้าก็มากราบไหว้เหมือนกัน แต่สาเหตุที่ไม่ตั้งศาลเพราะมีพระรูปหนึ่งที่ชาวบ้านเคารพนับถือท่านได้ห้ามเอาไว้ หลังจากที่ชื่อของแม่ไทรงามปรากฏขึ้นก็เริ่มมีคนเห็นผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนห่มผ้าสบายสีเหลืองทองอยู่บ่อยๆนั่นจึงเป็นที่มาให้วัยรุ่นที่อยากรู้อยากลอง ได้มาพิสูจน์เรื่องผีกัน แต่ตอนนั้นผมยังเด็กก็เลยไม่ได้สนใจ รู้แค่ว่าแต่ละคืนจะมีวัยรุ่นจากหมู่บ้านอื่นขี่มอไซค์มาดูผีที่ท้ายหมู่บ้าน ซึ่งบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น แต่มีคนหนึ่งที่มาลองของที่นี่แล้วขากลับเกิดอุบัติเหตุรถชน คนที่รอดมาได้บอกว่า มีผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณห่มสบายสีเหลืองทองเดินตัดหน้ารถ หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านต้องจัดเวรยามคอยเฝ้าหน้าหมู่บ้าน ไม่ให้วัยรุ่นจากหมู่บ้านอื่นมาในยามวิกาล วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งผมเรียนจบม.6 ตอนนั้นผมกับเพื่อนๆก็นัดกันกินหมูกระทะเลี้ยงฉลองเรียนจบ แต่ไม่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ เพราะตอนนั้นพากันไม่มีเงินซื้อหรอก หลังจากที่กินหมูกระทะเสร็จก็พากันกลับบ้าน แต่ด้วยเพราะอะไรโดนใจก็ไม่รู้มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกมึงว่า แม่ไทรทองจะยังอยู่ไหมวะ เอาแล้ว มีคนเริ่มเปิดประเด็นขึ้น ถ้าจะไม่คุยต่อก็จะหาว่าเรากลัว ด้วยความคึกคะนองผมก็เลยเสนอว่า ถ้าอยากรู้ก็ไปดูสิวะ ถ้าเห็นก็แปลว่ายังอยู่ ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าไม่อยู่แล้ว คือพวกเราทั้ง7คนน่ะเป็นเด็กในหมู่บ้านเกิดและโตที่นี่ แต่ไม่มีใครเคยเห็นแม่ไทรทองเลย เคยได้ยินแต่เรื่องเล่า ก็ด้วยความอยากรู้และความคึกคะนองของวัยรุ่น ผมกับเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่ท้ายหมู่บ้าน ผมต้องบอกก่อนว่าต้นไทรนี้จะอยู่ก่อนถึงป่าช้าฝังผีตายโหงประมาณ200เมตร เพราะงั้นแล้วไม่ได้เข้าไปถึงป่าช้าผมก็เลยไม่กลัวเท่าไหร่ พอพวกผมขี่รถไปถึงบริเวณต้นไทรเราก็จอดแล้วดับเครื่องรถ บริเวณนั้นไม่มีบ้านคนหรือสิ่งปลูกสร้างอะไรเลย พอดับเครื่องรถแล้วบรรยากาศก็เงียบสงัด มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของพวกเราช่วยส่องสว่าง พวกเราทุกคนลงจากรถแล้วเดินสำรวจรอบๆจู่ๆก็มีลมพัดแรงเหมือนฝนจะตก ทั้งที่ก่อนหน้านี้อากาศสงบนิ่งไม่มีวี่แววว่าจะมีฝนเลย ด้วยความที่ต้นไทรต้นใหญ่มีกิ่งก้านสาขาและรากที่ย้อยลงมาปกคลุมเต็มไปหมด บวกกับบรรยากาศในช่วงเวลาดึกสงัด มันเลยทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างแอบซ่อนอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไทรอายุนับร้อยปีต้นนั้น ผมเริ่มรู้สึกกลัวก็เลยแกล้งพูดกับเพื่อนๆว่า สงสัยไม่มีอะไรแล้วล่ะ กลับเถอะเสียเวลานอน ซึ่งทุกคนดูเหมือนจะเห็นด้วย ก็เลยเดินไปขึ้นรถของตัวเอง อย่างที่ผมบอกว่าเรามีกันทั้งหมด7คน แต่เอารถมา4คันเลยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ต้องขี่รถคนเดียว ตอนที่ผมกำลังสตาร์ทรถ มีเพื่อนของผมคนหนึ่งเล่นพิเรนมาดับเครื่องรถของผมแล้วก็ดึงกุญแจออก จากนั้นมันก็ขี่รถหนีไป รถอีก2 คันก็ขี่ตามไป ทิ้งให้ผมอยู่กับไอ้แว่นเพื่อนที่มากับผม ผมกับไอ้แว่นมองหน้ากัน จู่ๆก็มีเสียงหึดังขึ้น ลักษณะเหมือนคนหัวเราะและดังแค่ครั้งเดียว ผมขนลุกขึ้นมาแวบหนึ่ง แต่ก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองที่ต้นไทร พอหันกลับมาอีกทีไอ้แว่นก็วิ่งนำหน้าไปแล้ว ผมรีบจูงมอไซค์วิ่งตามไป แต่ยิ่งวิ่งยิ่งรู้สึกเหมือนรถหนักขึ้น ผมก็เลยหันไปมอง ปรากฏว่ามีผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณห่มผ้าสบายสีเหลืองทองนั่งอยู่บนรถ ตอนนั้นผมตัดสินใจทิ้งรถแล้ววิ่งหนีเลย ไอ้แว่นหันกลับมามองผมและตะโกนว่า วิ่งวิ่ง แล้วผมก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิต กลุ่มเพื่อนที่มันแกล้งผมขับรถวนกลับมา พอเห็นพวกผมวิ่งมันก็จอดรถรับ ผมขึ้นนั่งหน้ารถแบบไม่รีรอ และเพื่อนก็ถามผมว่าพวกมึงวิ่งหนีอะไรกันวะ เมื่อผมมองกระจกมองข้างก็เห็นผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณ ซึ่งเธอกำลังตามพวกผมมา แต่ครั้งนี้ผู้หญิงคนนั้นไม่มีหน้า และมาแบบสภาพครึ่งท่อนบน เหมือนกำลังลอยไล่หลังพวกผมมา ผมจึงร้องตะโกนบอกเพื่อนว่าไปไปไป เพื่อให้เพื่อนของผมรีบขับรถหนีไป แต่เพื่อนของผมยังจอดอยู่อย่างนั้น แล้วถามผมว่ามึงไม่กลับไปเอารถหรอ ผมหันกลับไปตะคอกใส่เพื่อนว่า กูบอกให้มึงรีบขับรถออกไป เพื่อนของผมเห็นท่าทางของผมจริงจัง มันก็เลยขับรถออกไป ผมมองไปที่กระจกมองข้างอีกครั้ง ก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นหยุดตาม ตอนที่พวกผมขับรถมาถึงบริเวณหน้าวัด คืนนั้นทุกคนพากันไปนอนที่บ้านผม เพราะบ้านของผมอยู่ใกล้ที่สุด พอเข้าไปในรั้วบ้านเท่านั้นแหละ เสียงหมาหอนก็ไล่ตามหลังพวกผมมา พวกผมพากันรีบเข้าบ้าน และเข้าไปนั่งคลุมโปงอยู่ในห้องนอน ตอนนั้นพ่อกับแม่ผมหลับกันหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้เห็นความวุ่นวายโกลาหล พวกเรามานั่งคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น ผมด่าเพื่อนที่มันแกล้งผมซะยับเลย ซึ่งเพื่อนมันก็ขอโทษขอโพยผมเป็นการใหญ่ ปรากฏว่า ตอนที่ไอ้แว่นบอกให้ผมวิ่งน่ะ มันไม่ได้เห็นผู้หญิงชุดไทยโบราณ แต่มันเห็นเปรตยืนอยู่กลางถนน พอไอ้แว่นเล่าจบก็มีเสียงวีดดังขึ้น พวกผมมองหน้ากันและนอนลงที่ใครที่มัน ไม่มีใครพูดอะไรขึ้นมาอีกแม้แต่คำเดียว ผมเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าพอเช้ามาผมตื่นเพราะเสียงแม่ตะโกนด่า พ่อผมไปเอารถมอเตอร์ไซค์กลับมา แต่เมื่อแม่เปิดประตูห้องนอนของผมเข้ามาและเห็นสภาพผมกับไอ้แว่นแม่ถึงกับพูดไม่ออก ผมกับไอ้แว่นนอนหนาวสั่นจับไข้หัวโกรน พอหลังจากหายไข้แล้วพวกผมทั้ง7คนก็ต้องไปบวชตามคำแนะนำของพระอาจารย์ที่วัด พระอาจารย์ท่านบอกว่า แม่ไทรงามคอยติดตามพวกผม พยายามจะทำให้พวกเราได้รู้ว่า แม่ไทรงามยังไม่ได้ไปไหน และยังมีตัวตนอยู่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ